เนื้อเปื่อยเราใช้ช่วงหน้าท้องนะข้อสำคัญจะต้องสดใหม่ แล้วเราก็นำมามาใส่หม้อเนี่ยต้มได้ระยะเวลาประมาณห้าชั่วโมงหลังจากนั้นมันเปื่อยแล้วเราก็ไปหั่นเป็นชิ้นๆแล้วค่อยมาใส่กระมังต้มใหม่ลิ้นวัวก็เอามาต้มต้มเสร็จแล้วเราก็ลอกเอาเปลือกออกเราก็หั่นส่วนที่เป็นโคนลิ้นอ่ะให้มันไม่มีเนื้ออะไรอย่างนี้ไส้นี่ตุ๋นประมาณสี่ชั่วโมงเอาน้ำซุปของลุงที่เข้มข้นเนี่ยมาเคี่ยวใหม่เอ็นตุ๋นก็เหมือนกันเนื้อเนี่ยตุ๋นไม่อยู่ในหม้อถ้าไม่เปื่อยแล้วเอาแกก็ลงไปนอนใหม่ ต้มใหม่จนกระทั่งมันเปื่อยน้ำซุปเนี่ยหอมธรรมชาติอย่างเดียวกับเนื้อที่ใหม่สดมันอาศัยเอ็นเนื้อเนี่ยต้มมาอยู่ในนี้เครื่องเทศตัวสองตัวเนี่ยใช้ได้ลุงขายสองตัวนี้นะเป็นหลักนะสูตรนี้แหละทำให้ลูกค้าเนี่ยติดถ้าลูกค้าอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวก็ให้สั่งมา LINE MAN ได้เหมือนมาทานที่ร้านสั่งจาก LINE MAN ได้เลยสะดวกสบายสั่งเลยสั่งเลยครับนะรับรองเหมือนเดิมไม่ผิดหวังนะครับ